สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน จากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเรื่องคำสรรพนามไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อที่เรื่องคำกริยากันค่ะ คำกริยาคืออะไร เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะ คำกริยาหมายถึงคำแสดงอาการ การกระทำ หรือบอกสภาพของคำนามหรือคำสรรพนาม เพื่อให้ได้ความ เช่นคำว่า กิน เดิน นั่ง นอน เล่น จับ เขียน อ่าน เป็น คือ ถูก คล้าย เป็นต้นค่ะ ซึ่งคำกริยานะคะแบ่งออกเป็น 4 ชนิด ดังนี้ค่ะ มาดูคำกริยาชนิดที่ 1 กันค่ะ คำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวของมันเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อกรรมกริยา คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เป็นคำที่บอกอาการ และผู้ฟังสามารถเข้าใจความหมายได้ทันที และอาจมีคำขยายกริยา หรือมีคำบุพบทประกอบประโยคก็ได้นะคะ ได้แก่คำว่า ยืน นอน วิ่ง เดิน ร้องไห้ บิน นั่ง โค่น ตก เห่า ยกตัวอย่างประโยคนะคะ น้องสาวร้องเพลงในบ้าน มีส่วนขยายคือคำว่าในบ้าน มาขยายคำกริยาคือคำว่าร้องเพลงค่ะ พี่ชายนั่งเล่นที่สวนสาธารณะ มีส่วนขยายคือคำว่าที่สวนสาธารณะ มาขยายคำกริยาคือคำว่านั่งเล่นค่ะ 2. คำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสกรรมกริยา คำกริยาชนิดนี้นะคะ ถ้าไม่มีกรรมมารองรับข้างท้าย แล้วจะทำให้ผู้ฟังไม่เข้าใจ เพราะความหมายยังไม่สมบูรณ์ ได้แก่คำว่า ไป ซื้อ ขาย กิน ถือ ตัด เห็น หัก ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่นประโยคที่ว่า พ่อไป พ่อไปจากประโยคข้างต้นไม่สามารถจะบอกได้ว่าไปไหนนะคะ เราก็อาจจะต่อประโยคได้ว่า พ่อไปทำงาน ประโยคต่อไปค่ะ ฉันซื้อ จากประโยคข้างต้นก็ไม่สามารถบอกได้ว่าซื้ออะไร เราอาจจะต่อประโยคได้ว่า ฉันซื้อชุดนักเรียนค่ะ 3. คำกริยาที่ต้องมีส่วนเติมเต็ม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วิกตัตถกริยา เพราะคำกริยานี้ใจความของประโยคยังไม่สมบูรณ์ ต้องมีคำนามหรือสรรพนามมารับข้างท้าย จึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์ คำกริยาประเภทนี้นะคะ ได้แก่คำว่า เป็น เหมือน คล้าย เท่า แปลว่า หมายความว่า เท่ากับ ราวกับ ยกตัวอย่างเช่น น้องชายของพ่อเป็นนักดนตรี เธอวางท่าราวกับนางพญา 4. คำช่วยกริยา หรือกริยานุเคราะห์ เป็นคำที่ไม่มีความหมายในตัวเอง ต้องอาศัยกริยาสำคัญในประโยคช่วยสื่อความหมายในประโยคให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คำช่วยกริยาเป็นคำที่บอกความรู้สึก การคาดคะเน การขอร้อง บังคับ โดยกริยาช่วยบางคำจะอยู่ท้ายประโยค ถ้าเอาคำช่วยกริยาออกก็ไม่ทำให้ขาดใจความสำคัญไปได้นะคะ ได้แก่คำว่า คง กำลัง จะ ได้ แล้ว ต้อง อย่า จง โปรด ช่วย ควร คงจะ ตัวอย่างเช่น วันนี้ฝนตกหนัก รถคงติดหนักมาก ประโยคนี้เป็นการคาดคะเนนะคะ ลูกควรนอนได้แล้ว มิฉะนั้นพรุ่งนี้จะตื่นสาย เป็นการขอร้องโดยให้เหตุผลค่ะ เพื่อเป็นการทบทวน เรามาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำกริยากันค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดนี้ลงไปในสมุดในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดเรื่องคำกริยากันค่ะคำชี้แจง ให้นักเรียนเติมคำกริยาลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามสำนวนไทย มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะคะ จุดจุดจุดข้าวประชดหมา จุดจุดจุดปลาประชดแมว ถ้าเติมคำลงไปให้ถูกต้องตามสำนวนไทยก็คือ หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว คุณครูเติมให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ เด็กๆดูได้จากคำตัวสีแดงที่คุณครูทำไว้ค่ะ หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว หมายถึงการทำประชดประชันคนอื่น แล้วเป็นผลเสียกับตัวเอง ทีนี้เด็กๆก็ลงมือทำข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 10 เลยนะคะทำลงในสมุดภาษาไทยเลยค่ะ